มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆ กับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน เปิดรายชื่อโรงเรียนทั้งหมดสั่งปิดเรียนทันที 25 พฤษภาคม 2568 ที่ผ่านมา เพจ Facebook ของโรงเรียนราชวินิตบางแก้ว จังหวัดสมุทรปราการได้ออกมาโพสต์ประกาศปิดเรียนเนื่องด้วยสถานการณ์โควิดนะคะ โดยได้โพสต์ระบุข้อความเอาไว้ว่าประกาศ โรงเรียนราชวินิตบางแก้ว เนื่องจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด-19 มีจำนวนผู้ติดเชื้อเพิ่มมากขึ้น เพื่อความปลอดภัยสูงสุดของนักเรียนโรงเรียนขอแจ้งเปลี่ยนแปลงการเรียนการสอน เป็นรูปแบบออนไลน์ตั้งแต่วันที่ 26-28 พฤษภาคม 2568 ล่าสุดโรงเรียนพระปฐมวิทยาลัย จังหวัดนครปฐมได้ออกประกาศ ปิดสถานที่ศึกษาชั่วคราวเนื่องจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 หรือโควิด-19 ที่ทวีความรุนแรงและก็แพร่กระจายอย่างรวดเร็ว ส่งผลให้นักเรียนในหลายท้องที่ไม่สามารถเดินทางมาเรียนได้ โดยเฉพาะในกลุ่มนักเรียนที่อยู่ในพื้นที่เสี่ยง และยังไม่ได้รับการตรวจหาเชื้อ ตามหนังสือด่วนที่สุดสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานและคำสั่งของกระทรวงศึกษาธิการ โรงเรียนพระปฐมวิทยาลัย จึงประกาศปิดเรียนด้วยเหตุพิเศษตั้งแต่ 28 พฤษภาคม จนถึง 30 พฤษภาคม 2568 พร้อมให้งดเว้นการเรียนแบบ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ